นี่นะครับเรากำลังเข้าไปที่ วิกตอเรียนะครับ Victoria Memorial Museum นะครับ นี่ครับทีมของผม ครับ นี่ครับรอบๆคือเป็นทะเลเขาก็ขุดนะครับขุดเป็นสระใหญ่ๆรอบๆนะครับมีที่นี่มีต้นไม้ สวยมากนะครับต้นไม้ดอกไม้เยอะนะครับจัดเป็นระเบียบดีนี่นะครับอาจจะเป็นต้นแบบของพวกสวนอังกฤษนะครับ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์นี่คือเป็นพิพิธภัณฑ์ของพระนาง วิกตอเรียนะครับซึ่งเป็นยุคที่ อินเดียเนี่ยมาปกครองอังกฤษนะครับก็หลายร้อยปีมาแล้วนะครับ ปัจจุบันก็มีนักเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับ มาเที่ยวกันเยอะมาก แล้วก็ มี วันนี้เป็นวันเสาร์ก็เลยมีนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยค่าเข้าที่นี่ก็สำหรับคนอินเดียก็30รูปีนะครับสำหรับคนต่างชาติก็500รูปีก็ตกถ้าคุณเป็นเงินไทยก็ประมาณ200บาทนะครับ นี่นะครับโอเคนี่คือบริเวณด้านนอกนะครับ ดูคร่าวๆนะครับด้านนอกเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในแล้วก็จะ ว่าอีกทีว่าเป็นไง สวยนะครับสวยนี่ เพื่อนผม ชาวสเปน Hello, I take the video for my boy. You say hi. Yeah, hello. Yeah. Mr. Miguel, Mick and Damiel.
Damian.
Damiel
Nice to meet you.
Marquez. Yeah, from Spain. Yeah. Nice to meet you. นี่ครับมาทำธุรกิจด้วยกันเขาเป็นตัวแทนของบริษัทจากสเปนนะครับมา ที่นี่นะครับ
Pardon?